ไพเลียเพียไรหรือว่าต้น UFO หรือว่า China Money เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมาก สวัสดีค่ะ Hi Hi กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง sestraroom นั่นเองนะคะ วันนี้หรือว่าอาทิตย์นี้ กับซีรีส์ต้นไม้งอก EP 3 เราเดินทางกันมาถึง EP 3 แล้วนะ EP 3 วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าต้นนี้เลย ก็คือน้อง Pilea Peperomioides นะคะ หรือว่าเราจะเรียก หลายชื่อมีชื่อมากมายสำหรับในการเรียกน้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Chinese Money Plant UFO Plant whatever นะคะ ก็คือเขาก็คือเจ้าต้นไพเลียนั่นเอง เราจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆกับตัวน้องคนนี้เขาก่อนก็คือ เจ้าต้นนี้จะเป็น indoor house plant เลยนะคะ เพราะว่า เลี้ยงในบ้านเนี่ยอยู่ได้แบบ 100% อยู่ในบ้านได้เลยก็คือ ไม่ชอบแดดจัด ไม่ได้ชอบน้ำเยอะ แล้วก็อยู่ตรงไหนก็รอดของบ้านนะคะ ลักษณะของเขาจะมีนี่เป็น รูปใบกลมๆแบบนี้นะคะ หลายๆคนเขาก็อาจจะเรียกว่าแบบ UFO plant อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแบบใบกลมๆเหมือนเอเลี่ยนนะคะ จะบอกว่าต้นไพเลียเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เหมาะกับการเลี้ยงในบ้านมากๆ เพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายมาก แสงแดดที่เหมาะกับน้องเขาเนี่ยก็คือ เลี้ยงในบ้านพลอยเลี้ยงในบ้าน 100% นะคะ กับต้นนี้ เพราะว่าเขาอยู่ได้กับ ที่แสงน้อยหรือว่า เขาอยู่ได้กับที่แสงน้อย แสงแบบแสงธรรมชาติที่เข้ามาตามหน้าต่าง เข้ามาตามประตูของบ้าน อย่างเงี้ยคืออยู่ได้หมดไม่จำเป็นต้องมีแดดก็ได้แต่ขอแค่มีแสงเนาะอันนี้เราเข้าใจแล้วเนาะเพราะว่าพูดกันมาหลายคลิปแล้วระหว่างแสงกับแดดมันต่างกันยังไง ต้นนี้ชอบแสงขอให้ได้แสงยังไงก็อยู่ได้ แต่ว่าเขาจะมีปัญหาคืออย่างถ้าเราวางไว้ริมหน้าต่าง หรือว่า วางไว้สักมุมใดมุมหนึ่งของบ้านเนี่ยไอ้เจ้าตัวใบเขาเนี่ยกลมๆเนี่ยเขาจะเอนหาแสง สิ่งสำคัญของต้นนี้ก็คือเขาจะเอนหาแสงไปเรื่อยๆ ก็คือ มันจะไม่คงมันจะไม่คงรูปร่างที่เป็นแบบ กลมๆแผ่ออกรอบทิศทางแบบนี้ ก็คือเขาก็จะเอนหาแสงไปเรื่อยๆ อย่างถ้าเกิดว่าสมมุติแสงมาฝั่งนี้ ถ้าเราวางไว้นานๆโดยที่ไม่มีการหมุนหรือปรับเปลี่ยนองศาของตัวต้นเนี่ยใบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเอ็นไปฝั่งนี้อย่างนี้เลยนะ เคยวางไว้เนี่ยนางเอ็นไปอย่างนี้หมดเลยฉะนั้นถ้าเราวางไว้ตรงไหนสมมติว่าเราวางไว้ริมหน้าต่างเราก็ต้องคอยหมุนเขาอยู่เป็นประจำนะคะหมุนเขาไปเรื่อยๆหมุนไปสมมุติถ้าเริ่มเอ็นมาฝั่งนี้แล้วอ่ะหมุนไปฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะได้ให้ใบเขาเนี่ยคงรูปร่างเป็นก้อนกลมๆแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปแบบนี้นะคะส่วนต่อไปเรื่องน้ำ ต้นเนี้ยรดน้ำก็ต่อเมื่อ ดินแห้งเท่านั้น ดินแห้งเนี่ย ก็เคยบอกไปแล้วสำหรับคลิป มอนสเตอร่านะดินแห้งก็คือเราเอานิ้วจิ้มลงไปในดินเลยเช็คเลยว่าดินเราอะยังชื้นอยู่หรือเปล่าแล้วก็ค่อยรดน้ำรอบใหม่นะคะก็คือเพราะว่ารากเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กฉะนั้นถ้าเรารดน้ำเข้าไปทุกวันสมมุติเรารดน้ำ let's say 3 วันครั้ง บางทีในบ้านเราอะอาจจะไม่ได้แบบร้อนขนาดที่จะต้องรด3 วันครั้ง ในบ้านเราอาจจะแบบมีบรรยากาศที่เย็นเพราะว่าจุดตรงนั้นอาจจะไม่ได้โดนแดดมากดินก็จะระบายน้ำช้าลงระเหยน้ำช้าหน่อย3 วันของเราอ่ะอาจจะยังแบบเฮ้ยดินยังแฉะอยู่เลยพอรดเข้าไปอีกมันก็ยิ่งแฉะเข้าไปอีกเนาะฉะนั้นเราตรวจคือแรกๆอ่ะเราอาจจะเช็คว่าแบบเฮ้ยดินแห้งหรือยังอาจพอเราจับทางเขาได้สักอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องจับแหละเราก็ดูเอาอาทิตย์ละครั้งค่อยมาลดเขาไม่ตายหรือวิธีสังเกตการหิวน้ำของน้องเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเขาจะลู่ลง ใบเขาจะลู่ลงปกติเห็นไหมมันจะตั้งๆแบบนี้ ถ้าใบมันเริ่มแบบ หักแบบหงอยลงอ่ะคอตกก็รดน้ำก็ได้วิธีที่ชัวร์ที่สุดก็คือการเช็คหน้าดินหรือว่าเช็คเนื้อสัมผัสของดินว่ามันยังแฉะ หรือว่ามันแห้งแล้วก็ค่อยรดน้ำนะคะแต่แห้งเนี่ยไม่ต้องเอาขนาดว่าทะเลทรายซาฮาราต้องร้องขอชีวิตอย่างเงี้ยไม่เอาเอาให้มันแห้งแบบเราจับลงไปความรู้สึกมันไม่ใช่แบบจับผ้าเปียกอะให้มันแห้งสักหน่อยแล้วค่อยรดน้ำเนาะส่วนเรื่องดินของต้นนี้นะคะก็คือมันจะคล้ายๆกับต้นอื่นๆทั่วๆไปก็คือต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะชอบดินที่โปร่งระบายน้ำได้ดีระบายอากาศได้ดีอย่างเงี้ยเขาจะ รากเขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าฉะนั้นต้นนี้ก็เหมือนกับทุกต้นนั่นเองก็คือ ดินก้ามปู เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ หรือถ้าเราไม่มีหินภูเขาไฟแล้วก็ใช้แต่เพอร์ไลท์ก็ได้แต่ว่าอาจจะใส่เพอร์ไลท์เยอะหน่อยเพื่อที่ให้ดินมันแบบไม่จับตัวเป็นก้อนขนาดนั้นเวลาเรารดน้ำนะ หรือว่าเราจะแบบ ใช้ peat moss ก็ได้แต่ว่า peat moss เนี่ยคุณสมบัติก็คือเขาจะอุ้มน้ำ ได้ดีกว่าดินปกติฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนสูตรดินเป็น peat moss คุณก็จะต้องรดน้ำให้มันทิ้งระยะหน่อย เพราะว่าพีทมอสมันอาจจะชื้นได้นานกว่าดินนึกออกไหมเพราะว่ามันอุ้มน้ำได้ดีกว่า ฉะนั้นเวลาเรารดน้ำอ่ะถ้าเราใช้ดินสมมุติต้นนี้ใช้ดินเราอาจจะรดแบบ5วันครั้งแต่ถ้าเป็นพีทมอสอ่ะมันอาจจะต้องระยะเวลานานกว่านั้นที่เราจะรดน้ำครั้งต่อไปนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเราจะใช้ดินผสมเพอร์ไลท์หรือจะเป็นพีทมอสผสมเพอร์ไลท์ได้ทั้งคู่นะต้นนี้มันเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากปล่อยไว้ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนางก็อยู่ได้อะก็เลยรู้สึกว่าแต่ว่ามีต้นนี้เป็นต้นที่คนถามเข้ามาเยอะว่า เลี้ยงยังไงให้มันไม่เน่าตาย ก็คืออย่ารดน้ำเยอะ นั่นเองแค่นั้นเองเลยไม่ยากเลยนะคะเราจะมาบอกวิธีการเพาะชำแล้วกัน จะขยายพันธุ์โดยการถ้าโดยตัวเขาเองอ่ะเขาจะ ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อออกมาใหม่ อย่างต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์ของพลอยเนี่ยก็มีหน่อแหละ มีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วคือถ้าเรารู้สึกว่าเขาโตประมาณนึงแล้วเราอยากจะแยกเขาก็ แยกได้แล้วอย่างต้นเนี้ย แยกได้แล้วนะคะหรืออีกวิธีหนึ่ง ก็คือการ เด็ดใบออกมาแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ นี่ แล้วก็แช่น้ำไว้ทิ้งไว้จนรอ รากเขาออก ยาวๆหน่อยแล้วเราค่อยเอาไปลงดิน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันคือมันเป็นต้นคล้ายๆพลูเลยอ่ะเลี้ยงง่ายมากคือแบบ แช่น้ำก็ได้เอาไปปักดินก็รากออกเหมือนกันนะคะ ส่วนจากไอ้ต้นเล็กๆพวกเนี้ย นี่คือผลผลิตนะคือผลผลิตของเจ้าต้นใหญ่2อันนี้นะที่นางแตกหน่อออกมาแล้วเราก็เลยเอาไปลงดินกระถางเนี้ยมี2ต้น อันเนี้ยอีกหนึ่งก็คือมันเลี้ยงง่ายจนแบบเนี่ยมันแตกหน่อออกมา เยอะให้เราได้แบบเอาไปแจกก็ได้หรือว่าเราอยากเอาไปตั้งที่ทำงานมันก็อยู่ได้เพราะว่าแสงไม่ค่อยมีอันนี้ก็อยู่ได้ที่ทำงานนะ น่ารักมากแล้วที่ใส่กระถางแบบนี้นะตลกมากเลยเหมือนคนหัวฟูเลยอ่ะ คือมันเลี้ยงง่ายจริงๆเปิดใจกับเขาถึงแม้ว่ารูปใบจะหน้าตาประหลาดๆเหมือน เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยแต่ว่านางเลี้ยงง่ายแล้วเราก็จะหลงรักในเสน่ห์ของเขาแน่นอนเพราะว่าเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเคยเห็นของชาวต่างชาตินะแบบสูงแบบอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วนางก็เป็นแบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มออกมาน่ารักมากอ้ออีกเรื่องนึงนะคะสำหรับเจ้าต้นนี้คือเราไม่ควรวางเขาชิดกับต้น อื่นๆนะสมมุติว่าเรามีไพเรียวางคู่กับอะไรก็ได้หรือจะวางไพเรียกับไพเรียก็ได้เราไม่ควรวางชิดแบบนี้นะ ไม่เอาทิ้งระยะให้ใบแบบมีพื้นที่มีสเปซให้ใบเขาแผ่ๆกว้างๆหน่อยเขาจะได้แบบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเขาตัวอ้วนอ่ะ ก็แบบอยากนั่งสบายๆอยากแบบอยู่นั่งอยู่บ้านสบายๆก็มีสเปซรอบข้างให้เขาสักนิดนึงไม่ต้องไปวางชิดกับต้นไหนๆนะสำหรับต่อไปนะคะทางเราเนี่ยได้มีการตั้งคำถาม Q&A ไปใน IG นะคะใน Instagram sestraroom นั่นเอง ถ้าใครยังไม่ได้กด follow ก็รบกวนด้วยนะคะ รบกวนกด follow นะ แล้วเราก็จะได้ในนั้นก็จะมีทริคการเลี้ยงต้นไม้เยอะแยะมากมายที่บางทีเรายังไม่ได้ทำคลิปเนาะ แต่ว่าใน IG มันจะโพสต์ง่ายกว่าก็จะพิมพ์โพสต์ทุกวันอะ ไว้คุยกัน เมาส์มอยเรื่องต้นไม้อะไรเงี้ย เมาส์มอยเรื่องอะไรก็เมาได้นะคะ รบกวนไปกด follow ให้ดิฉันสักนิดนึงนะ ต่อไปเราก็มีการแบบถามคำถามไว้แล้ว ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับต้นไพเรียต้นนี้นะคะ ก็มีคนมาถามว่าวิธีการชำกับปัญหาใบเหลือง วิธีการชำก็คือที่ตอบไปแล้วพูดไปแล้วก็คือการแตกหน่อแล้วก็การ เพาะชำโดยการไปแช่น้ำนะ ส่วนใบเหลืองเนี่ยน่าจะเพาะน้ำเยอะ ถ้าเขามีอาการแบบเรารู้สึกว่าถ้าเราลดน้ำมากเกินไปอ่ะแล้วเขามีปัญหากับรากเมื่อไหร่อ่ะใบเขาจะเหลืองมาเลย แล้วก็ร่วง จะเป็นอย่างเงี้ยหลายๆใบ เราต้องไปสังเกตต้นที่บ้านเราว่าดินเราอ่ะมันอุ้มน้ำมากเกินไปหรือเปล่าต้องดูที่ต้นตอปัญหาเลยว่าจะเป็นที่ดิน ถ้าดินเราโอ๊ยดินเราโป่งแล้วงั้นก็ต้องเป็นที่การลดน้ำแล้วว่าเราลดน้ำมากเกินไปหรือเปล่ายังไงก็ต้องลองไปปรับใช้ไปดูต้นที่บ้านกันนะราคาต้นนี้จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ จริงๆไพเรียถ้าไซส์เท่านี้นะไซส์เล็กๆแบบเนี้ยเขาก็จะขายกันอยู่ที่ average มันก็จะสักประมาณ400 500แต่ถ้าต้นยักษ์ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็จะเป็นพันขึ้นมาเป็นพันขึ้นมาหน่อยนะแล้วถ้าเราเป็นพวกใจร้อนอ่ะ เราซื้อต้นใหญ่เลย เนี้ยซื้อต้นใหญ่เลยแล้วเขาก็จะมีแตกหน่อเร็วเพราะว่าโตแล้วไงคืออายุต้นไม้ก็คือโตเต็มเกือบเต็มที่แล้วโตเต็มที่แล้วหน่อก็จะเยอะแตกหน่อง่ายเราก็จะสามารถนำมาแยกเอาไปชำเอาไปทำอะไรก็ทำได้หลายอย่างนะคะบางทีเราซื้อต้นใหญ่มาเราอาจจะ จริงๆซื้อมา1ต้นแต่ว่าเขาแตกหน่อมาแล้ว 3-4 ต้นเงี้ยเราก็กลายเป็นว่าเราได้ต้นไม้มาตั้ง5ต้นเนี่ยซื้อไป1,000 กว่าบาทได้มา5ต้นก็คุ้มอยู่นะ คุ้มคุ้มคุ้มรู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ราคาสูงมากแล้วก็ ไม่ได้หายากขนาดนั้น กลางๆเนาะเลี้ยงก็ง่ายเลี้ยงง่ายเลยแหละ มือใหม่อะควรลองเลี้ยงต้นเนี้ยมันไม่ยากเลยจริงๆอยากให้ลองเปิดใจกันถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าต้นไพเรียก็คือสามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิป หรือไปคุยกันใน IG ก็ได้นะเราตอบทุกคนไม่ว่าจะถามอะไรนะคะถามปรึกษาปัญหาชีวิตเราก็ตอบได้นะคะปรึกษาเรื่องต้นไม้เราก็ตอบได้อะไรขอให้เข้ามาคุยกันมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวเรามาตอบให้นะคะแล้วก็วันนี้ต้องไปแล้วดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง sestraroom ใน YouTube ให้ด้วยนะแล้วก็ อย่าลืมไป follow นะคะ IG sestraroom นะคะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยแล้วใส่ลิงก์เข้าไปใน description box ด้วยรบกวนจริงๆรบกวนกด follow กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะไปแล้วนะ บ๊ายบาย